จังหวัดอุบลราชจังหวัดศรีสะเกษนะคะมาร่วมรำในครั้งนี้ด้วยนะคะกับเราจะรำอยู่3เพลงนะคะเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการในการเฉลิมฉลอง 241 ปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพลงแรกนะคะเป็นเพลง สู่ขวัญบ้านบายศรีเมืองโดยท่านอาจารย์ดร.ประจวบจันหมื่นอาจารย์กุ๋ยอีเกิงนะคะเพลงที่2จะเป็นเพลง 241 ปีศรีสะเกษนะคะโดยน้องตุลูชาชลินแล้วก็น้องแป้งปณิดานะคะและเพลงที่3จะเป็นเพลง เบิ่งศรีสะเกษนะคะในเวอร์ชั่นอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษโดยท่านเสถียรทำมือและโอกาสนี้พร้อมแล้วนะคะกับการแสดงลำเฉลิมฉลอง 241 ปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อ กับตัว จะผ่านบายสีโปรยดอกไม้ก้มหัว รับคำเอิ้นขวัญว่ามาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อ กับตัว จะผ่านบายสีโปรยดอกไม้ก้มหัวรับคำเอิ้นขวัญว่ามาเยอขวัญเอ๋ย มาเยอมาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้า อยู่ไหนให้มาแนบกายแนบใจ อย่าไปอยู่ไกลให้กลับมาหนาวแนบนอน มาร่วมรำฟ้อนต้อนขวัญบ้านขวัญ สู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ใส ใกล้ไกลให้กลับคืนมา มาดูแลบ้านเฮา เมืองเฮาให้อยู่ดีมีแหง สู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม ภูมิบ้านภูมิเมืองรักษา ขวัญมาเด้อพี่น้องเฮา ขวัญไปอยู่ใส ใกล้ไกลให้กลับคืนมา มาดูแลบ้านเฮา เมืองเฮาให้อยู่ดีมีแหง ขวัญเอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษา มาอยู่กับเนื้อกับตัว ไปอยู่ที่ไหน ขอให้กลับคืนมา กลับคืนมา ช่วยดูแลบ้านเฮา กลับมาแนบเนา รำฟ้อนต้อนรับขวัญเมือง เจริญรุ่งเรืองขวัญเมืองศรีสะเกษ เจริญรุ่งเรืองขวัญเมืองศรีสะเกษ
เมื่อปีพ.ศ. 225 ศรีสะเกษ ถูกตั้งขึ้นมาจนปัจจุบัน เป็นเวลา 241 ปี จิตวิญญาณคนศรีสะเกษ เปี่ยมด้วยความสามัคคี และมีหัวใจเดียวกัน สร้างบ้านแปลงเมืองมา เป็น เวลาสืบมายาวนาน จากขุขันธ์เมืองในตำนานเรื่องราวกล่าวขานมีคู่บ้านรอบเมือง
เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา จากขุขันธ์มาเป็นศรีสะเกษ เขตเมืองดงลำดวนหอมอบอวนกลิ่นอารยธรรม
เส้นทางแห่งปราสาททอง ตั้งรายล้อมด้วยเทือกเขาไม้ พิธา มีลำมูลห้วยสำราญไหลผ่านสร้างเป็นพื้นบ้านเมืองศรีนคร เอง
มาเมืองศรีสะเกษเข้าเขตแดนปราสาททอง ถิ่นหอมกระเทียมชั้นดี มีสวนสมเด็จ เป็นเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม
หลวงพ่อโตคู่บ้านเมืองผ่านขบวนรถไฟเรื่องชื่อทุเรียนภูเขาไฟ งามน้ำใจ คนศรีสะเกษ
ปัจจุบันเป็นเมืองกีฬาเชิญมาชมเกมแข่งขัน มาพักผ่อนไปเที่ยวด้วย เมืองชายแดนเที่ยวได้ทั้งวันสนุกสุขสันต์ที่ศรีสะเกษ
มาได้ตลอดปี
ที่ศรีสะเกษ อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษ
มาเมืองศรีสะเกษเข้าเขตแดนปราสาททอง กลิ่นหอมกระเทียมชั้น ดี มีสวนสมเด็จ เป็นเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม
หลวงพ่อโตคู่บ้านเมืองผ่านขบวนรถไฟ เรื่องชื่อทุเรียนภูเขาไฟ งามน้ำใจ คนศรีสะเกษ
ปัจจุบันเป็นเมืองกีฬาเชิญมาชมเกมแข่งขัน มาพักผ่อนเที่ยวด้วยกัน เมืองชายแดนเที่ยวได้ทั้งวันสนุกสุขสันต์ที่ศรีสะเกษ มาได้ตลอดปี ที่ศรีสะเกษ อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษ มารวมฉลอง241 ปี กันที่ศรีสะเกษ
โอ้ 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 ศรีสะเกษบ้านเฮา อะไรก็ดีที่ศรีสะเกษอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษอะไรก็ดีที่ เชิญชมหลังศรีสะเกษ เป็นเขตและแดนปราสาทคอนข้าวหอมกระเทียมทุเรียนภูเขาไฟขอพรดังใจหลวงพ่อโตบ้านเราเชิญชมหลังศรีสะเกษ เป็นเขตละดอกดงลำดวนสวนสมเด็จหลากวัฒนธรรมพวกเราน้อมนำเลิศล้ำสามัคคีพวกเราน้อมนำเลิศล้ำสามัคคี ดินแดนแห่งอารยธรรม ผู้นำตะกะจะสร้างเมืองนำมาซึ่งความรุ่งเรืองลือเลื่องชนสีเผ่าไทย เป็นเมืองแห่งการกีฬา ศรัทธาความมีน้ำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือหัวใจการเป็นนักกีฬาผูกพันธสัญญารวมกันเป็นหนึ่งเดียว กันทะลักเที่ยวผาโบอีแดงชมแสงตะวันก่อนใคร เมืองจันทร์กราบขอพรพระเจ้าใหญ่เจ้าเยอะแสนสายชมพระธาตุเมืองจันทร์ห้วยทับทันปู่จรัส ศรัทธาแซ่บแท่นาไก่ย่างไม้มาดัน ดอกแก้วห้วยวาตาบุญยังผู้สร้างธรรมโพสีลำตะกร้าด้วยผ้าไหมงามปรางกูงดงามอารยธรรมเมื่อพันปี วังหินเมืองเก่าเฮาศรีสะเกษน้ำเกลี้ยงเกตสิวสมบนน้ำใส ผู้สิงกราบผู้สงได้ดังใจ ราศีไฟหมูหันรสแสบดี คู่ขันประเพณีแสนโดนตา อร่อยนะใครเข้มใครบึงปราสาทเยอะกราบผมไปให้ถึงธรรมชาติงามซึ้งถึงคุณหันและห้วยจันทร์สำเร็จดังฝันกราบขอพรต่อตาตนอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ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  ปราสาทหินสร้างกำแพงทั้งน้อยใหญ่อยู่ไม่ไกลอุทุมพรแค่นี้นา หลวงปู่เครื่องยึดเหนี่ยวไว้บูชางดงามตาวัดป่าศรีมงคล วัดหลวงกุดหลวงอาจารย์ราวีช่วยนำทางย้อมจิตวิญญาณสาธุชน อาจารย์จรัญวัดดงยางช่วยฝึกตนพ้นวังวนศิลาลานแผ่นดินธรรมผู้เก่งเมตตาธรรมลูกหลานได้ร่มเย็น ห้วยสำราญเรียกขานจากจันร้องหาดเมืองรองทรงไทยงามนักหนา สุพรรณหงเรือที่นั่งโอลานตาอย่างชุมนาหอมกระเทียมสั่งชื่อเรา โนนคูนศรีรัตนันสารเบญจลักษณ์พายุงานผ้าไหม กันทรมฟ้อนกลองตุ้มเสือตั้งไฟ ขอพรได้ไหว้วอนหลวงปู่บุญมาร่วมทำบุญณที่วัดบ้านจาน ลำดวนบานงานดอกลำดวนสีพฤกษ์สวนประเพณีสีเผาไทย ลาวเขมรเยอะสวยคุยเพราะไทยรวยน้ำใจผ้าไหมที่บึงบูรพระแม่สีที่มาของศรีสะเกษอาณาเขตผู้นั้นอันยิ่งใหญ่ หนุ่มสาวเยือนมาแล้วมีจากไกล เสียงอดลอดหากลอดสะพานดำหนุ่มสาวเยือนมาแล้วไม่จากไป เสียงอดลอดหากล สะพานดำอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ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 
ค่ะและนี่คืออัตลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะผ่านบทเพลงทั้ง3เพลงค่ะเล่าเรื่องตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 241 ปีนะคะและในวันนี้ค่ะได้รับเกียรตินะคะจากท่านหม่อมหลวงสลาลีค่ะจะเป็นขวัญและกำลังใจนะคะได้มอบรางวัลให้กับทีมนางรำของเราแล้วก็จะเรียนเชิญท่านอาจารย์กนกอรมูลสารนะคะซึ่งเป็นครูผู้ฝึกสอนท่ารำจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยเป็นผู้รับมอบค่ะ ค่ะและโอกาสนี้เรียนเชิญท่านหม่อมหลวงสาราลีกิติยากรและท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมถ่ายภาพกับนางรำนะคะเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ถอยได้ไหม ค่ะนางรำถอยหลังนิดนึงค่ะ ขยับ
ได้ไหมได้แล้วติดไหมติดแก้วน้ำไหม
ติดแก้วน้ำ
ติดแก้วน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
แก้วน้ำไม่ขอผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรนะคะที่ท่านให้เกียรติกรุณาให้เกียรติกับทีมจังหวัดศรีสะเกษค่ะโดยในวันนี้ท่านพ่อเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านอนุพงศ์สุขสมนิตค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะแล้วก็ทางท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษด้วย